Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันดีเดย์นะของการเปิดศึกนะครับผมฟุตบอลหลายๆลีกเลยนะวันนี้ก็เตรียมกลับมาลุ้นสนุกแล้วดูกันตาแฉะกันเลยทีเดียวนะเย็นเช้าของอีกวันหนึ่งเลย
ครับ
<laughs> ก็ว่ากันได้นะ
ครับ
อ่ะกลับมาคึกคักกันเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับผมครับป๊อกกี้ครับผม
อบเชยครับ
ครับนะก่อนที่จะไปจะดีเดย์กันนะเรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่าครับเมื่อวานนี้ก็มีฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส1คู่นะครับที่น่าสนใจนะครับผมก็เป็นหน้าของโซโชนะของพวกวันของรียงนะครับก็เป็นหน้าของรียงนะครับทีมเยือนครับที่สามารถเอาชนะโซโชไป3-1ด้วยกันนะก็เก็บ3แต้มไปครับสำหรับโอลิมปิกรียงนะครับ
อืม ครับผม
มาที่ข่าวสารของเราบ้างดีกว่านะครับผมก็เริ่มที่ข่าวแรกครับเป็นข่าวดีของด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ นักเตะ แบ็คขวานะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีคนนึงนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนั่นคือนักของนักสิทธิ์นั่นเองครับได้รับอาการบาดเจ็บครับตอน pre-season นะครับผมแล้วคาดว่าจะเจ็บนานด้วยครับแต่ก็มีข่าวดีนะครับผมว่าทางด้านเจ้าตัวนั้นฟื้นกลับมา
ไวกว่ากำหนด
ไว ใช่ครับไวกว่าปกตินะครับผมก็สามารถเขาบอกว่าน่าจะทันเกมที่พบกับทางของซันเดอร์แลนด์นะครับผมนะในเร็วๆนี้ด้วยนะน่าจะประมาณนัดที่ไม่ใช่ซันเดอร์แลนด์อาจจะนัดที่2อ่ะถูกแล้วนะ
นัดที่สอง ครับผม
นะก็บอกว่าฟื้นตัวเร็วผิดปกตินะยังไงก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะของด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม
อืม
แล้วก็มาที่อีกข่าวหนึ่งนะครับผมก็เป็นทางของ ทางด้านของเรือทางด้านของ
กุตโตโว
ลุยส์กุสตาโวนั่นเองนะครับผมหลังจากที่
ครับผม
นักเตะคนนี้ครับเป็นที่หมายปองของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะล่าสุดนะครับผมก็เป็นการยืนยันแล้วนะครับผมว่าทางด้านของโวล์ฟบวร์กนะครับผมทีมดังแห่งเยอรมนีครับก็ประกาศผ่านเว็บไซต์นะครับผมในการคว้าตัวทางของหลุยส์กุสตาโวครับกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกนั้นมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเซ็นสัญญา5ปีด้วยกันนะครับผมแล้วก็ค่าตัวนั้นก็คาดว่าอยู่ที่ประมาณ15ล้านยูโรด้วยกันนะแล้วก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้นะ
อืม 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 อืมปืนกับผีรู้สึกว่าเขาแข่งกันเสริมทัพนะ
ก็ แข่งกันเสริมทัพแล้วก็แห้วกันนะ
แข่งกันเป็นข่าว
อ่ะ ดูแล้วกันใครจะได้ก่อนกัน2คนนี้ไอ้ 2ทีมนี้นะ
ครับ เอ๊ะ แต่อาร์เซนอลเขาได้ตัวฟรีเป็นหนึ่งตัวแล้ว
อ๋อ
อ๋อมีแต่ผีครับยังไม่ได้สักตัว
นะ ผีก็ได้มาแล้วไงซาฮา
อ๋อเลยซาฮา เซ็นตั้งนานแล้ว
นะ อ่ะ มาที่ข่าวอื่นบ้างครับคุณอบเชย
มา ก็เป็นข่าวของ ข่าวดีของแฟนบอลเดอะคอปแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับได้ตัวอารีซิสโซโก้นะครับแบ็กซ้ายจากทีมบาเลนเซียมาเสริมทัพอีกรายแล้วนะครับ
ครับผม
นับเป็นรายที่ 5 ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับต่อจากซิมงมิโยเล่แล้วก็โคโลตูเล่ยาโกอาร์ตปาร์ตแล้วก็หลุยส์อาร์เบโตนะครับครั้งนี้การมาของฟูลแบ็กชาวฝรั่งเศสวัย 20 ปีมาด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาล ไม่ได้ซื้อขาดนะครับเป็น
นะ สัญญายืมตัวนะ
ยืมตัว แต่ไม่รู้จะมีเงื่อนไขซื้อตัวถาวรหรือเปล่า ต้องติดตามนะครับ
แต่ถือว่า เสริมทัพดีเหมือนกันครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้เอาจริงเอาจริง
ครับผมอ่ะ เอาจริงเอาจังนะครับหวังแชมป์หรือเปล่าวะน่ะ
นะ นะ
มาข่าวดีของผู้เล่นต่อแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรประกาศดึงตัวราเลนเบนนะครับกองหน้าชาวอังกฤษวัย
ครับผม
29 ปีจากแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยครับภายใต้สัญญายืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลเช่นกัน
นะไม่กล้าซื้อขายขาดเหมือนกัน
เพราะว่า
ยืมก่อน
ดาเลนเบนอยู่แอสตันวิลล่าก็ไม่ได้ลงสนาม
ใช่ฟอร์มหลุดไปเลย
พอแลมพอเบิร์ตก็คือจับดองเลยก็เอาเบเตเก้ลงซะส่วนใหญ่
ใช่นะ
เป็นค่าตัวที่ไปซื้อมาจากซันเดอร์แลนด์ 24 ล้านปอนด์สูงเป็นสถิติของสโมสรแอสตันวิลล่า
ใช่นะแต่ก็
ถ้าจะขายคงมีข่าวบอกว่าจะขาย 5 ล้านปอนด์ก็เลยปล่อยยืมตัวก่อนมั้ง
ยืมตัวก่อนดีกว่า
ครับผมอ่ะ
นะซื้อมาก็แพงขายขาดทุนซะเยอะเลยนะ
ใช่ ซื้อมาเป็นสถิติเลย 24 ล้านปอนด์
ตอนนั้นฟอร์มดีไงตอนนั้นฟอร์มดี
เล่นกับซันเดอร์แลนด์ฟอร์มดีครับ
อ่ะมาที่ช่วงของ
โปรแกรมรีวิว
preview บ้างนะครับผม preview วันนี้ครับเราก็จะมีการเริ่มการ preview ไปทั่วอาทิตย์เลยนะสำหรับฟุตบอลที่มีแมตช์ที่สำคัญนะครับผมวันนี้ครับเราเริ่ม
ครับผม ครับ
preview 2คู่ด้วยกันครับคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับทางของสโต๊กซิตี้นะครับเป็นการเปิดหัวของพรีเมียร์ลีกนะครับในวันนี้ครับเวลา
ครับ
6:45 นั่นเองนะครับผมนะลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะไม่มีทางของหลุยส์ ซัวเรสนะครับผมที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับผม
ต้องโทษไปในคงนัดอ่ะ
ฮะยาวๆกันไปนะแต่ก็เป็นข่าวดีนึงว่าซัวเรสนั้นก็กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ครับผม ยอมขอโทษแล้ว
แล้วก็ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะผมก็มีทั้งของมาร์ตินสเกอร์เทลนะครับผมที่ก็ว่าต้องลุ้นต่อไป
ต้องรุ่นดาเนลสเตริติกดึงลาย
ว่าจะได้ลงหรือเปล่า ใช่นะครับผมแล้วก็ของสโต๊กซิตี้ครับก็มีทั้งของเบเชนะครับผมนะส่วนตัวอื่นนั้นก็เต็มที่นะครับผม
แต่ได้จะได้ลง ครับสกอร์ยังไงครับสกอร์
ก็นะ เดี๋ยวค่อยฟันสกอร์ดีกว่าคู่นี้นะฮะเพราะว่าต้องวิเคราะห์อื่นๆอีกเยอะนะส่วนลิเวอร์พูลครับก็เจอราร์ดนำทัพเหมือนเดิมครับคู่หน้าก็คงจะใช้ทางด้านของคูตินโญ่นะครับผมและอัสปาร์ตนี่นะน่ากลัว2 ทีมนี้ทางด้านของสโต๊กซิตี้ครับก็ปีเตอร์เคาส์นะครับผมก็หน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับผมนะ
โอเคโอเคครับ ครับ กับอาร์ปัส ครับ จะยิงทีมเก่าหรือเปล่า
ใช่นะเพราะว่าวันนี้มีทีมมี2คนเลยนี่นะที่ได้เจอทีมฝ่ายคนนึงคือชาเรียดำนะจะเจอกับทีมเก่าด้วยไง
ครับ
ยังไงก็ต้องรอดูกันคู่นี้จะเป็นไงนะอีกคู่หนึ่งครับก็พรีวิวครับเป็นคู่ดึกของวันนี้ครับเวลา
ครับ ของ 5 ทุ่มครึ่ง
5:30 นะครับผมก็เป็นนะ
ช่องเก้าถ่ายทอดสดนะครับ
ใช่ครับก็เป็นการเจอกันระหว่างสวอนซีซิตี้พบกับทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นการคุมทีมอย่างเป็นทางการนัดแรกเลยนะของ
ของเดวิดมอย
ใช่ครับกับแมนยูนะครับผม
ครับแชมป์เก่าจะบุกไปเยือนสวอนซี
ใช่ครับ
จะไล่โจนาธานเดอะกุดมัน ที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมทีมชาติมา
นะ ใช่ครับแล้วก็มีทางของโจโจ้เชลวี่อีกนะ
แล้วก็ อันนี้ป่วยไข้หวัดลงไม่ได้แล้วก็บาโบเทอร์นันเดสอันนี้ก็เจ็บโคนขาหนีบลงไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้ว
นะก็คงจะได้แต่มิชูแหละกองหน้าความหวัง
ใช่กองหน้าความหวังตัวเดียวเลยตอนนี้ครับ
<laughs>
แล้วก็ด้านแมนยูไม่มีใครบ้าง
นะบ้านแมนยูครับก็อย่างเดิมครับ
ไม่มีคาริก
ใช่ครับ
ไมเคิลคาริกนะครับมีนานี่แอชชี่ยังแล้วก็
ใช่นะ ใช่ครับ เรื่องของ
ฮาเวียร์เฮอร์นันเดสและที่ไม่มีแน่คือราฟาเอลดาซิลวาติดโทษแบนเหลืออีกหนึ่งนัดติดหัวผ่านมาจากฤดูกาลที่แล้ว
นะ ใช่ นะ ใช่ครับส่วนมี แล้วก็มีข่าวดีครับมีทั้งของเวลูนี่นะแต่อาจจะเป็นตัวสำรองนะยังไม่ลงในชุดนี้นะครับผม
มีชื่อติดอยู่ด้วย ครับ แต่ว่าไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าเพราะมีชื่อติดอยู่ในทีมด้วย
ใช่นะแล้วก็
ลองลุ้นเอาครับ
ตัวจริงวันนี้ก็ฟิซิปซาฮานะน่าจะได้ลงเซ11ผู้เล่นตัวจริงด้วยนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ในเกมนี้นะครับผม
ลุ้นอีกคนหนึ่งไหมเบเบ้
จะได้หรือเปล่า
<laughs> เพราะดานนี่ก็เจ็บยังก็เจ็บ
นะเจ็บกันหมดเลยยังไงก็ต้องรู้กันไปครับสถิติครับสองทีมนี้เจอกันนะเป็นแมนยูครับที่เหนือกว่านะ
ในลีกพรีเมียร์ลีก 5นัดหลังสุด
ชนะ 5นัดหลังสุดนี่ชนะ4นะแล้วก็เสมอ1 ครั้งยังไม่เคยแพ้สวอนซีเลยนะ
เสมอ 1 ครับผม ขณะที่สวอนซีนะครับเคยชนะแมนยูครั้งสุดท้ายเลยครับต้องย้อนไปฤดูกาล1980ถึง1982 ที่สวอนซีเอาชนะไป
ใช่
2-0 เลยทีเดียว
นานอยู่แล้ว
นานไปมาก
นะแต่ไม่รู้ว่าสถิตินั้นจะกลับมาในคืนนี้หรือเปล่า
สถิติมีไว้ทำลาย
<laughs> ว่ากันไปอ่ะ
มา สกอร์นะครับสองคู่นี้
สกอร์นะครับอ้าวคู่นี้ครับระหว่างสวอนซีกับแมนยูนะผมว่า ผมให้เสมอ
เมอ แต่ผมไม่ผีครับแชมป์เก่ายังมีลวดลายเลย 2-1 1-0
2-1 ครับผมให้เสมอ 1-1 แล้วกัน
ครับผม
นะคู่นี้ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าดูทีมแล้วก็บาดเจ็บทั้งคู่อ่ะนะ
ครับผม ผมเป็นกังวลรูบินฟาร์กซียิงอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> ส่วนลิเวอร์พูลกับสโต๊กซิตี้นะครับผมคู่นี้นะผมให้ลิเวอร์พูลชนะ 2-0
ผมให้เสมอแล้วกัน 1-1 ครับ
<laughs> นะว่ากันไป
ครับ ครับ
นะคู่นี้นะครับเพราะว่าดูจากฟอร์ม pre-season ลิเวอร์พูลแรงจริง
แรงจริงๆครับแพ้นัดเดียว
นะ
แล้วก็แพ้นัดปิดท้าย
<laughs>
pre-season ด้วย
ใช่นะส่วนคู่อื่นครับก็ยังมีที่น่าสนใจเยอะแยะครับมีนอริชกับเอเวอร์ตันนะครับผมนะซันเดอร์แลนด์พบฟูแลมครับ
ครับ ครับ
เวสต์บรอมเซาท์แฮมป์ตันครับเวสต์แฮมคาร์ดิฟนะครับผมแล้วก็อาร์เซนอลกับวิลล่านะครับทุกคู่ที่พูดมานี่จะเตะเวลา
ครับ
3 ทุ่ม
ส่วนโปรแกรมลีกอื่นไปติดตามกันต่อได้ที่ทางเว็บไซต์รักบอล
ใช่ครับเยอะแยะครับไทยพรีเมียร์ลีกนะบุนเดสลีกาลาลีกาสเปนเตะกันครบถ้วนนะครับแล้วก็จะมารายงานผลให้ทราบกัน
เทียบเลยวันนี้ อย่าเป็นหางกันหางว่าวเลย
ว่าวนะ อ่ะก็คงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คงหมดเวลาพวกเรา2คนแล้วครับอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ของเราครับที่ www.rakball.net นะครับผมแล้วก็ติดตามแฟนเพจของเรานะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายครับแล้วก็แชร์ข่าวของเราครับรับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็อ่านข่าวบนมือถือครับที่เป็น
ครับผมฝากแฟนเพจครับ ครับผม ครับ
Android แล้วก็ iPhone ทุกรุ่นครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ครับเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ที่แฟนเพจของเรา
ดาวน์โหลดฟรีครับผม ครับผม
นะครับติชมมาได้ครับที่แฟนเพจครับหรือที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับอยากให้รายการเป็นไงอยากให้เว็บไซต์เป็นไงนะครับพูดคุยกันได้
ครับผม ครับ หรือว่าจะเอาใครออกก็ว่ามา คงจะเป็นอบเชยครับ
นะเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้โดยเฉพาะรับบอลไลน์ผมจะมีการเปลี่ยนแปลงฉากแล้วก็เปลี่ยนแปลง
ครับผม
ยิ่งใหญ่ในเร็วนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพบกับพวกเราได้ใหม่เช่นเคยผมกับรายการ
ครับผม รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.